Are you ready?
สวัสดีครับผมเซลนพอีซูซุพบกันอีกคลิปหนึ่ง วันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบนะครับระหว่างสีเทาใหม่กับสีเทาเก่าที่อยู่ในเครื่อง 1.9 นะครับเทาใหม่จะอยู่ในเครื่อง 2.2 Max Force แล้วก็เทาเก่าก็จะอยู่ในเครื่อง 1.9 นะครับวันนี้จะมาเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยนะฮะระหว่างสีเทาใหม่กับสีเทาเก่าลูกค้าชอบสีเทาแบบไหนแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเครื่องยนต์ 1.9 สำหรับสีเทาตรงเนี้ยลดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับในบางรุ่นก็ยังเหลือ ไม่กี่รุ่นเท่านั้นนะครับที่ยังพอมีเครื่อง 1.9 ขายอยู่นะฮะ ลูกค้าถ้าชอบสีเทาก็ต้องเป็นสีเทาใหม่ในเครื่องยนต์ 2.2 Max Force คันนี้แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเปรียบเทียบทุกมุมเลยนะฮะว่าสีเทาใหม่กับสีเทาเก่าสีไหนสวยกว่ากันนะครับผม มาลองมาทายกันเลยครับว่าสีไหนเป็นสีเทาเก่าสีเทาใหม่ ผมไม่ได้ปรับแสงอะไรนะครับในโทรศัพท์ก็ใช้แบบเดิมๆเลย นี่ ถ้าคันด้านนี้นะครับเดี๋ยวเฉลยเลยนี่คันด้านนี้ก็จะเป็นสีเทาเก่านะฮะ 1.9 ส่วนคันนี้ก็จะเป็นสีเทาใหม่เครื่อง 2.2 Max Force นี่มุมนี้ก็จะเห็นความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับสีเทาใหม่ เนี่ยสีเทาใหม่ 2.2 จะออกอ่อนๆหน่อย เนี่ยจะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับ หรือว่ามองอีกมุมหนึ่งก็สีใหม่ก็จะดูเข้มกว่าสีเก่า นะครับบางทีเรื่องของสายตาหรือว่ามุมมองบางท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ลองมาเปรียบเทียบกันให้ดูทุกมุมเลย เนี่ยอันนี้มุมด้านหน้านะครับ สีเทาใหม่ ด้านหน้าแบบเอียง เรามาดูอีกมุมหนึ่งสิ ด้านหน้าแบบตรง ผมไม่ได้ปรับแสงอะไรเลยนะฮะ นี่ทำเป็นมุมนี้ อยู่ที่แสงด้วยครับตอนนี้ก็คือช่วงเวลาประมาณ เที่ยงกว่าๆนะครับพระอาทิตย์ไปฝั่งนู้นแล้ว เนี่ยจะย้อนแสงนิดนึงนี่ เทาใหม่นะครับ 2.2 เทาเดิม 1.9 มุมนี้ก็จะดูคล้ายๆกัน มาดูด้านข้าง ทางด้านข้างเลย นี่มุมนี้จะเห็นชัดเจน นี่นะครับ เทา 2.2 นี่ก็จะอ่อนๆกว่าคล้ายๆกับเทาแลมโบของ มิวเอ็ก เลยแต่ว่าจะไม่ได้ออกสีเหมือนสีนมเหมือนมิวเอ็ก นะครับจะอ่อนกว่านิดหน่อย ส่วน 1.9 เทาเดิมก็จะออกสีน้ำทะเลเลยจะเข้มๆหน่อย นี่มุมนี้จะเห็นชัดเจนเลย ก็มุมนี้ก็จะเหมือนสีจาระบีเหมือนกันนะครับขออนุญาตพูดตรงๆเลยสีเทาใหม่ 2.2 ส่วนอันเดิมก็จะออกเข้มๆเหมือนเดิม สีเทาเดิมเวลามองก็จะออกในโทนเดิมนะครับไม่ว่าจะมุมไหนแต่ว่าถ้าเป็นสีเทาใหม่ 2.2 เนี่ย การมองแต่ละมุมสีอาจจะเพี้ยนอาจจะแตกต่างกัน บางมุมอาจจะเข้มบางมุมอาจจะจางนะครับสำหรับสีเทาใหม่ 2.2 มาอีกมุมหนึ่ง หลังรถ ทางด้านท้าย นี่มุมนี้ก็จะเห็นความชัดเจนอีกมุมหนึ่งนี่อันนี้ 2.2 คันป้ายแดง 1.9 อยู่นู่น นี่มุมนี้ก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ มามุมด้านท้าย มุมนี้ก็ตามแสงนะครับ ไม่ได้ย้อนแสงก็เห็นความชัดเจน 2.2 นี่ก็จะออกอ่อนกว่า 1.9 ก็จะเข้มกว่า นี่มุมนี้ก็เห็นได้ชัดเหมือนกัน ลูกค้าก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับระหว่างสีไหนถูกใจของท่าน แต่ว่าถ้าเป็นเครื่อง 2.2 ก็ต้องเป็นเทาใหม่และเทาเก่าจะไม่มีแต่ว่าถ้าท่าน มองหาสีเทาเก่า 1.9 ก็รถยังเหลือบางรุ่นเท่านั้นเอง ถ้ารถรุ่นที่ท่านดูไว้ไม่มีสีเทาเก่าแล้วก็ต้อง ขยับมาเป็นเครื่อง 2.2 ละ นะมาดูใกล้ๆอีกหน่อย นี่ใกล้ๆตรงนี้ก็จะเห็นชัดเหมือนกันนะครับเนี่ยมุมนี้ 2.2 จะอ่อนกว่า 1.9 ตัวเดิม อันนี้ก็ลองเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับว่าสีไหนสวยกว่ากัน สีไหนเข้มสีไหนอ่อนก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ยังไงก็สนใจรถ ISUZU นะครับโทรหาเซลล์นบได้เลย 081-467-6289 นะครับ เบอร์โทร ID Line อยู่ในคลิปนี้เลยวันนี้สวัสดีครับผม